กลับมากันอีกครั้งแล้วนะคะกับงานมหกรรมบ้านที่ทางผู้จัดงานได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีค่ะและในปีนี้ก็เช่นเดียวกันกับงาน Home Lover ครั้งที่ 4 ที่เราจะรวบรวมบ้านจัดสรรทั้งบ้านเดี่ยวชั้นเดียวและบ้านเดี่ยว2ชั้นอาคารพาณิชย์ที่เป็นมากกว่าที่อยู่อาศัยคอนโดมิเนียมที่ออกแบบดีไซน์ทันสมัยลงตัวกับผู้อยู่อาศัยค่ะและอุปกรณ์ตกแต่งบ้านทั้งเครื่องปรับอากาศประตูหน้าต่างคุณภาพแบบมาตรฐานในจังหวัดพิษณุโลกมารวมกันไว้ที่เซ็นทรัลพลาซ่าพิษณุโลกชั้น 1 ค่ะเพื่อต้องการให้ลูกค้าที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยได้เลือกสรรกันได้แบบง่ายและไม่ต้องเดินทางไปในหลายๆที่ให้เสียเวลาค่ะ
Tropical View นะครับเป็นโครงการที่ ออกแบบมาตอบสนองในเรื่องของไลฟ์สไตล์ของทุกๆ กลุ่มนะครับผมโดยทีมงานนักสถาปนิก แล้วก็interior แล้วก็ดีไซเนอร์นะครับ ได้ศึกษาในเรื่องของเทรนด์ที่จะเกิดขึ้น เพื่อให้ตอบสนองในเรื่องของไลฟ์สไตล์ของคนพิษณุโลกได้มากที่สุด ถามว่าตอบโจทย์กลุ่มไหน เราได้ลูกค้าในส่วนของทุกๆ กลุ่มนะครับผม หลายท่านอาจจะคุ้นเคยกับแบรนด์ของคำว่า Tropical 1 และ 2 ลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่มองหาเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ที่เคยซื้อเนี่ยจะคุ้นชื่อในเรื่องของแบรนด์ Tropical อยู่แล้ว ซึ่งเป็นโครงการที่สามารถปิดการขายโดยที่ โครงการยังไม่แล้วเสร็จนะครับผม หลาย ๆ ท่านคงจะคุ้นชื่อในนามของบริษัทของวิษณุบุตรแอคเซส ผู้บริหารก็คือพี่ฟักที่คุ้นชื่อกันนะครับผม แต่แบรนด์ที่เราจะเข้าร่วมในโครงการเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เราพยายาม rebranding ใหม่ จะเห็นว่าเป็นโลโก้ตัว Tropical View เพื่อสื่อในเรื่องของความเป็น Luxury Design คืองานของเราจะเป็นลักษณะของกลุ่ม Town Home ที่ออกแบบในเรื่องของ ฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของ detail ทุกๆ ส่วนในส่วนของโครงการ ให้เป็นพิเศษสำหรับคนพิษณุโลกครับผม จะเป็นทาวน์โฮม 3 ชั้น 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แล้วก็มีห้อง Living Room ทุกอย่างจะมีฟังก์ชันครบ ในส่วนของทาวน์โฮมที่มีให้ครับผม
แอสตี้นะครับทำธุรกิจจำหน่ายเครื่องปรับอากาศ ให้บริการติดตั้งซ่อมล้างย้าย ครบวงจรเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศครับ แล้วก็ยังมีกล้องวงจรปิดนะครับ ระบบรักษาความปลอดภัยภายในบ้าน แอสซิตี้ตั้งอยู่บริเวณเชิงสะพานสูง ใกล้กับวิโรธผักบุ้งเหินฟ้าครับ
บริษัทไทยไวนิลเป็นผู้ผลิตสินค้าและบริการในธุรกิจผลิตภัณฑ์ไวนิลค่ะ ปัจจุบันบริษัทผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าอุปกรณ์ก่อสร้าง และตกแต่งจากไวนิลอย่างครบวงจร ภายใต้แบรนด์วินเซอร์ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ในเครือซีเมนต์ไทย หรือที่เรารู้จักกันในนามของ SCG มุ่งเน้นสร้างสรรค์สินค้าและบริการที่มีคุณภาพ ตอบสนองความต้องการของลูกค้าอย่างทั่วถึงค่ะ
โครงการในกลุ่มของบ้านวนาเรานะครับ เป็นโครงการที่พัฒนาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมานานกว่า 30 ปีนะครับ ทั้งในจังหวัดพิษณุโลก และก็ที่อื่นเช่นในกรุงเทพ และยังมีจังหวัดอื่น ๆด้วยนะครับ ก็ในพิษณุโลกเนี่ย เราก็เริ่มต้นที่โครงการวนาเลคโฮมซึ่งเป็นโครงการหมู่บ้านระดับใหญ่นะครับ ซึ่งมีจุดเด่นก็คือเป็นบ้านที่ อยู่ริมทะเลสาบ นะครับ ประกอบด้วยบ้านกว่า 180 หลัง ครับส่วนในโครงการที่2นะครับก็คือโครงการบ้านวนาทาวน์โฮมซึ่งอยู่บนถนนศรีหราชเดโชชัยนะครับเป็นทำเลที่อยู่สะดวกแล้วก็สบาย ซึ่งส่วนของวนาทาวน์โฮมเนี่ยครับก็จะมี product หลากหลาย คือบ้านเดี่ยวชั้นเดียว 2 ชั้น แล้วก็ทาวน์โฮมแล้วก็อาคารพาณิชย์ ซึ่งโครงการนี้ก็เกือบจะปิดโครงการแล้วยังเหลือ ตัวบ้านเนี่ยไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็ส่วนโครงการที่3นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานนะครับเป็นโครงการที่บริหารโดยทีมผู้บริหารรุ่นใหม่นะครับคือโครงการบ้านวนาทะเลแก้ว ซึ่งมีทำเลอยู่ ข้างมราชภัฏพิบูลสงครามนะครับโครงการนี้เรามีคอนเซปต์ของโครงการคือ เราต้องการจะสร้างสังคมคุณภาพของจังหวัดพิษณุโลกขึ้นมานะครับ โครงการนี้จะเป็นโครงการบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะครับที่มีการออกแบบ ที่ตอบรับกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ วัสดุที่ใช้เป็นคุณวัสดุที่มีคุณภาพ และเราจะเน้นการออกแบบ สำหรับฟังก์ชันในการใช้สอยที่ลงตัวทำให้บ้านเนี่ยดูโอ่โถง แล้วก็จะทำให้น่าอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของวนาทะเลแก้วเนี่ยเรามีบ้าน 2 แบบนะครับเริ่มต้นที่ 50 ตารางวา และ 60 ตารางวา ในโครงการเนี่ยจะประกอบด้วยสระว่ายน้ำและคลับเฮาส์แล้วก็สวนส่วนกลางขนาดใหญ่กว่า 2 ไร่ในโครงการนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่เราเน้นมากที่สุดก็คือระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง
โครงการวรางสิริเป็นโครงการบ้านสำหรับครอบครัวรุ่นใหม่ที่ต้องการบ้านที่มีคุณภาพ ในโครงการใช้วัสดุระดับพรีเมียม ระบบการก่อสร้างมีวิศวกรควบคุมการดูแล ได้ออกแบบดีไซน์ได้ลงตัวกับการใช้งาน จุดเด่นของโครงการคือโครงการของเราเนี่ยติดถนนใหญ่ ภายในโครงการเนี่ยก็มีระบบ Flexibility มีคลับเฮาส์มีฟิตเนส มีสระว่ายน้ำ แล้วก็มีสวนสาธารณะ สวนสาธารณะเราก็ออกแบบสไตล์สวนอังกฤษ และที่สำคัญเนี่ยทางโครงการเราเน้นเรื่องระบบความปลอดภัย ซึ่งระบบความปลอดภัยในโครงการเราเนี่ยมีถึง 5 ระดับ ระบบรปภ.เนี่ยมีตลอด 24 ชั่วโมง มีกล้องวงจรปิดที่ถนนทุกสาย ประตูทางเข้าของโครงการเราเป็นประตูบานเลื่อน ควบคุมการเข้าออกด้วยรีโมทคอนโทรล ทุกบ้านทางโครงการแถมระบบกันขโมยแบบตรวจจับการเคลื่อนไหว ภายในโครงการประกอบด้วยบ้านเดี่ยว 2 ชั้น และทาวน์โฮม 3 ชั้น
โครงการบ้านทวีทรัพย์ของเราเป็นโครงการทาวน์โฮมกลางเมือง 2 ชั้น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ ทั้งร้านสะดวกซื้อ สนามกีฬา ห้างสรรพสินค้า การเดินทางสะดวกครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง
โครงการ Pastel Village ของเราเป็นโครงการที่อยู่อาศัยแบบทาวน์โฮม 3 ชั้น มีรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบ French Country Style สำหรับท่านลูกค้าที่ชอบความหรูหราและความเงียบสงบ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 132 ตารางเมตร ประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว และห้อง Walk-in Closet หรือพื้นที่แต่งตัวให้กับลูกค้าอย่างชัดเจนค่ะ
ไอทีคอนโดเป็นคอนโด low rise 7 ชั้น ชั้น ล่างเป็นที่จอดรถนะคะ ส่วนชั้น 2 ถึงชั้น 7 เนี่ยจะเป็นที่พักอาศัย ขนาดห้อง 33 ตารางเมตร ถึง 42.5 ตารางเมตร จุดเด่นของโครงการ เนื่องจากว่าทำ 7 ชั้นทำให้มีความสูง 2.8 เมตร เพราะฉะนั้นเวลาคนตัวใหญ่เข้าไปจะรู้สึกว่ามันโปร่งโล่งสบายนะคะ อยู่พักอาศัยแล้วโอเคมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่จอดรถ นะคะ95% นั่นหมายความว่าอาคารหนึ่งเนี่ยนะคะ72 ห้องเนี่ยสามารถจอดรถได้ถึง 67 คันขั้นต่ำเลยนะคะ แล้วโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนพิษณุโลกนะคะที่เราวิเคราะห์กันก็คือว่าไม่ค่อยได้มีใครที่จะใช้รถเมล์ แล้วก็โดยส่วนใหญ่ก็เป็นรถยนต์ เพราะฉะนั้นที่จอดรถเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆค่ะ
ครับโครงการบ้านสันติสุขนะครับเป็นหมู่บ้านจัดสรร ซึ่งตั้งอยู่บริเวณแยกแสงดาวของวงแหวนด้านเหนือของจังหวัดพิษณุโลก จุดเด่นของหมู่บ้าน จัดสรรของเรานะครับก็มี พื้นที่ที่มากกว่า ปกตินะครับเรามีหมู่บ้าน ซึ่งตั้งบ้านซึ่งตั้งอยู่บนพื้นที่โดยเฉลี่ยประมาณ 80 ตารางวา แล้วก็เรามีที่ดินให้เลือก ตั้งแต่ 120 ตารางวาลงมาถึง 72 ตารางวา เรามี บ้าน 2 แบบนะครับ แบบแรกเป็น บ้านชั้นเดียว ซึ่งมีพื้นที่ใช้สอย 130 ตารางเมตร แล้วก็มีบ้าน 2 ชั้น ซึ่งมีพื้นที่ ใช้สอย 240 ตารางเมตร ทั้ง2แบบนะครับมี 3 ห้องนอน แต่ถ้าลูกค้าต้องการให้ห้องนอนที่จะใหญ่ขึ้นเราก็สามารถที่จะปรับ ให้ห้องนอนใหญ่ ขึ้นนะครับมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ลดเป็นจำนวน2ห้องนอนได้ทั้ง2แบบในขณะเดียวกันเราก็มีพื้นที่ ที่เป็นที่ว่าง ที่ให้ลูกค้าสามารถที่จะ เลือกแบบบ้านเองได้ เรามีพื้นที่ตั้งแต่ 72 ตารางวา ไปจนถึง 120 ตารางวา เพื่อให้เหมาะสมกับแบบบ้านที่ผู้ซื้อต้องการ
โดยในปีนี้ทางโครงการบ้านจัดสรรต่างๆ ก็ได้งัดโปรโมชั่นเด็ดๆ มาเอาใจสำหรับลูกค้าที่สนใจซื้อบ้าน โปรโมชั่นเหล่านี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นที่พิเศษพิเศษจริงๆค่ะสำหรับลูกค้าที่จองบ้านในวันงาน 5 วันเท่านั้นค่ะ
อย่างแรกที่ลูกค้าได้เห็นนะครับผมสิทธิพิเศษในเรื่องของการจองทำเลที่เราแบ่งไว้เราไม่ได้ fix ว่าลูกค้าแต่ละคนแต่ละคนคือใครมาก่อนสามารถเลือกทำเลที่ดีก่อนได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิวติดสระหรือว่าวิวที่สามารถ take ในเรื่องของสวนสาธารณะได้ชัดเจนนะครับผมและที่ลูกค้าจะได้รับสิทธิพิเศษคือในเรื่องของส่วนลด 200,000 บาทขึ้นไปแล้วก็ของแถมต่างๆมากมายครับตรงนี้ทางวิษณุบุตร Access และก็ B20 ได้คิดในเรื่องของพรีเมียมแล้วก็ของแถมให้ตอบโจทย์กับลูกค้าอย่างแน่นอนครับผม
โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้าในงานนะคะ จะได้รับสิทธิ์ส่วนลดสูงสุด พร้อมทั้งสามารถเก็บส่วนลดนี้ไปใช้ได้จนถึงสิ้นปีนี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจหรืออยากชมสินค้าตัวอย่าง เชิญชมสินค้าได้ที่บูธวินเซอร์ในวันที่ 12-16 มิถุนายน เซ็นทรัลพลาซาพิษณุโลก ในงานเราจะมีโชว์สินค้าตัวใหม่ๆที่เพิ่งออกสู่ตลาดในปีนี้ และโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆ มากมายค่ะในส่วนของลูกค้าที่ไม่สะดวกมาในวันดังกล่าว สามารถเข้ามาชมสินค้าตัวอย่าง หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ได้โดยตรงที่บริษัทไทยไวนิลถนนมิตรภาพติดกับร้านแสงอุดมการไฟฟ้าค่ะ
ในงานมหกรรมบ้าน 12-16 มิถุนายนนี้นะครับ ทาง Air City ได้เตรียมโปรโมชั่นสุดพิเศษไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศขนาด 9,000 BTU ของยี่ห้อ Samsung เพียง 9,900 บาท หรือจะเป็นเครื่องปรับอากาศยี่ห้อยอร์กพร้อมติดตั้ง 12,000 BTU เพียง 13,900 บาท และยังมี อีกหลากหลายโปรโมชั่น ไม่ว่าจะเป็นของไซโจเดนกิ มิตซูบิชิ เซ็นทรัลแอร์ไดกินนะครับ เตรียมพบกับทาง Air City ได้นะครับ ที่งานมหกรรมบ้านวันที่ 12-16 มิถุนายนนี้ครับ
ครับสำหรับงานมหกรรมบ้านครั้งนี้นะครับทางบ้านวนาเนี่ยมีโปรโมชั่นส่วนลดและของแถมสูงสุดถึง 200,000 บาทสำหรับ 5 วันนี้เท่านั้นนะครับในวันที่ 12-16 มิถุนายนนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเข้าเยี่ยมชมงานมหกรรมบ้านที่เซ็นทรัลพลาซ่านะครับและเข้าเยี่ยมชมบูธของบ้านวนาสังคมคุณภาพของพิษณุโลกครับ
สำหรับโปรโมชั่นในงานมหกรรมบ้านสำหรับคนรักบ้าน ทางโครงการขอมอบส่วนลด 100,000 บาท และนอกจากของแถมปกติ 6 รายการที่เราแถมให้ ซึ่งได้แก่ถังน้ำ ปั๊มน้ำ เครื่องดูดควัน เครื่องทำความร้อน rain shower และก็ระบบกันขโมย พิเศษสุดๆสำหรับงานนี้ เราขอมอบแอร์ติดห้องนอนจำนวน 3 เครื่องให้กับลูกค้าที่จองในงานนี้เท่านั้นนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานมหกรรมบ้านสำหรับคนรักบ้าน ซึ่งจัดในวันที่ 12-16 มิถุนาชั้น 1 เซ็นทรัลพลาซาพิษณุโลก ที่สำคัญอย่าลืมแวะบูธโครงการวรังสิรินะคะ
โดยเฉพาะในงานมหกรรมบ้านที่จัดขึ้น 5 วัน ที่ชั้นล่างเซ็นทรัลพลาซาพิษณุโลก ทางโครงการได้จัดเตรียมโปรโมชั่นแรงๆสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจอยากจะมีบ้าน เริ่มตั้งแต่ส่วนลดเงินสด 200,000 และแอร์ขนาด 18,000 BTU อีก 1 ตัว ที่แถมเพิ่มให้เป็นพิเศษสำหรับคุณลูกค้าที่จองในงาน นอกเหนือจากของแถมตามปกติ
ค่ะโปรโมชั่นตอนนี้นะคะนอกจากเฟอร์นิเจอร์ครบชุดนะคะพร้อมเข้าอยู่เนี่ยเรามีแถมเพิ่มก็คือในเรื่องของกระจกกั้นอาบน้ำนิรภัยโดยปกติเนี่ยห้องน้ำเนี่ยนะคะถ้าสมมติว่าเราจะต้องไปจัดหาเองเพื่อกั้น ส่วนแห้งส่วนเปียกเนี่ย ปกติมันจะไม่ลงตัวนะคะที่ให้ตอนนี้ก็คือให้ในส่วนของฉากกั้นอาบน้ำนิรภัยเพิ่มขึ้นแล้วก็ถ้าดาว 20% ลดสูงสุดตอนนี้คือ 50,000 บาทนะคะเพียงวันละ1ยูนิตค่ะ
ในงาน มหกรรมบ้านที่จัดขึ้นที่เซ็นทรัล เรามีโปรโมชั่นพิเศษ สำหรับลูกค้าที่จะจองบ้าน ในงานนี้เราลดราคาให้ทันทีนะครับ 50,000 บาท แล้วนอกจากนั้นแล้วเรายังแถมค้าเป็นจำนวนเงิน 50,000 บาทนะครับให้กับลูกค้าได้เลือกไม่ว่าลูกค้าจะต้องการเป็นเฟอร์นิเจอร์ air condition ก็สามารถที่จะได้รับส่วนลดเพิ่มขึ้นอีก
สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยให้กับตนเองและครอบครัวนั้น ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ กับงานมหกรรมบ้านของคนรักบ้าน เพียง 5 วันเท่านั้น ระหว่างวันที่ 12 ถึง 16 มิถุนายนนี้ค่ะ ที่ลานโปรโมชั่นชั้น 1 เซ็นทรัลพลาซาพิษณุโลก ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
And bending over backward just to try seeing it clearer. But my breath fogged up the glass, and so I drew a new face and I laughed. I guess what I be seeing is.